แล้วพี่เขาไปกับใครอ่ะเราไม่ได้ถาม
ก็ไปมาตุลีดิ ถามที่มาไปได้ไปกับใคร
พี่ไปกับใครเหรอครับ
มาตุลี
พี่มาตุลี
อันนี้แล้วเจอยังอ่ะ
เจอแล้ว
แล้ว
แต่พี่มาตุลีเขาไม่ชอบนรกนะเขาจะกลับ
ให้บรรยายมาดิ ไม่เป็นไรให้บอกให้เขาทนหน่อย
ไว
นะเจออะไรบ้างเนนบรรยายมาดิ
เป็นเหมือนกับแท่นที่มีขนาดใหญ่มากฮะ
อ๋อเนี่ย
จะมีเลขาสองคน
เนี่ยเขาเรียกบัญชีบุญบัญชีบาปอ่ะ แล้วไงต่อ
องค์พญายมท่านจะนั่งอยู่ตรงกลางระหว่างเลขาสองคน
อืม
จะมีหนังสือเล่มขนาดใหญ่วางอยู่ด้านหน้า
ครับ
เป็นหนังสืออ่านกรรมผมรู้
อืมโอเค
ว่าเขามองมองจากโลก
อ่าแล้ว ไม่ไม่เราให้ดูคดีการตัดสินของเขาหน่อยดิตอนนี้คนถูกตัดสินเขากำลังตัดสินคดีอยู่ไหม
ตัดอยู่
อ่าลองดูที่คนนั้นเป็นใครอ่ะบรรยายไป
ถามพี่เขาเลย
เป็นผู้หญิงฮะ เพิ่งจะตายได้ไม่นาน
อืมเป็นผู้หญิงประเทศอะไร
พี่เอ้ยลุงดำ
เป็นคน
ลุงดำลองให้พี่เขาช่วยขึ้นมาจากไอ้นั่น
เอ่อ
ไม่ไม่ไม่
เป็นคนไทย
ไงจังหวัดอะไร
เป็นคน จังหวัด อยุธยา
อายุเขาเท่าไหร่
สี่สิบห้า
ชื่อเล่นว่าอะไร
ชื่อเล่นว่าอะไรพี่ลองถามดู
แต๋ว
เอาเขาตายยังไง
ป่วยเป็นมะเร็งตายฮะ
เนี่ย
แล้วตอนเขาเป็นมนุษย์เขาทำกรรมใดไว้เหรอครับพี่
ไม่ไม่คือตอนนี้เขาเขาเห็นภาพตัวเองตอนตอนเป็นคนคนไหม
เห็นฮะ
เพราะเขาจะเปิดให้อยู่แล้ว
ตกลงภาพมันมันเป็นภาพบุญหรือเป็นภาพบาป
เป็นทั้งบุญและบาป
อ๋อเนี่ย แล้ว
แต่บุญน้อยกว่า เลยมาอยู่ในนรก
ไม่ไม่แล้วพญายมจะตัดสินยังไง
ให้ไปลงนรกไหนพี่
ท่านตัดสินให้ไปอยู่บนสวรรค์
อ๋อเนี่ย
เอ้าแต่แล้วทำไมพี่เขาอยู่ในนรกอ่ะ
ฮะ ไม่ก็คือเขาบุญกับบาปมันเฉือนกันอยู่เข้าใจไหมมันเฉือนกันอยู่มันก็เลยต้องให้มาตัดสินแต่ถ้าบุญเยอะก็ไปเลยถ้าบาปเยอะก็ลงเลย
อ๋อ
หลวงพูดถูกไหม ใช่ปะตกลงคนนี้เคสนี้เขาเขาไงนะ
ครับ ขึ้นสวรรค์
ขึ้นสวรรค์ไปอยู่ชั้นไหนอ่ะ
จาตุ
อ๋อชั้นหนึ่งใช่ไหมโชคดีใช่ไหม แล้วมีคนต่อเฮ้ยแล้วมีคนต่อแถวเยอะไหม
มันมีชั้นสูงด้วยนะ
เยอะมาก
เฮ้ยอีกข้อหนึ่งเขาตัดสินเคสหนึ่งเขาจะใช้เวลานานใช่ไหมในการตัดสินแต่ละเคส
นานอยู่พอสมควร
กี่นาทีอ่ะเวลาเคสหนึ่ง
พี่ พี่ผมขอลองถามพี่เขาได้ไหม
เออ
พี่พี่ลองหาคนที่พยายมเขาจับไปชั้นที่แปดดินรกอ่ะผมผมไม่เคยเห็น
ไม่ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเดี๋ยว
ชั้นที่แปดโคตรเลยอ่ะ
อันนี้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 พญายมไม่รู้ของชั้นไหนเอ้ยแต่นรกแต่ละขุมเนี่ยมี คือลุงก็งงๆอยู่นะแต่ไม่เป็นไรหรอก
แล้วใครได้ไปลงกระทะทองแดงไหมพี่
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวลองลองลองเขาเขาเลื่อนมาได้ไหมมีคนดังไหม มีคน
แบบคนตอนเป็นคนแล้วดังอ่ะ
คนที่ตัดสินเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วลองดูคนคนต่อไปเป็นใครอะหรือว่าให้เขาเลื่อนคนที่ที่ เลื่อนคน
คนที่กำน้อยอ่ะแล้วก็พาขึ้นมาจาก
ไม่เป็นไร ไอ้เองอยาก
นรกเลย
ไม่เป็นไรนะ ก็เลื่อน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 คน
ลุงดำไม่เป็นไรลุงดำลุงดำไม่เห็นใจเขาไง
ไม่รู้เราก็ไม่รู้จะเอาเคสไหนบอกบอกขอพญายมมีเคสน่าสนใจไหมเคสน่าสนใจจะได้บรรยายหน่อย เอาคนไทยด้วยนะ
ถ้าเป็นผมช่วยคนขึ้นนรกเยอะ ชอบช่วย
ช่วยมากก็อย่างที่บอกตอนเป็นคนเขาก็ด่าเราไงพอดูคลิปก็ด่าเราพอเองลงไปไปเจอมันจะเองจะช่วยมันทำไม
ลุงดำไม่ชอบไปช่วยแต่ผมชอบช่วย
เองลุงไม่ไม่เมตตาใครหรอก
ผมเป็นคนดี
เองมีแต่คนก็ว่าเองเป็นคนดีแล้วเขาว่าลุงเป็นคนเลวอย่าง ก็คือเรานึกถึงตอนที่เขา เขาเขาด่าเราบ้างแล้วก็มันเหมือนคนดื้อ พอดื้อมากๆเวลาไปอยู่ในนั้นแล้วถามว่า พอเราไปเจอแล้วเราก็ไม่อยากจะช่วยหรอก
แค่ด่าสำหรับผมไม่เป็นไรหรอก
อาเนนมีเคสน่าสนใจไหมเขาเลื่อนมายัง
อืมไม่
หรือว่าเขาไม่ค่อยอยากให้เรามาดูเขาเรียก
เขายังไม่รู้จัก
วันนี้ไม่ค่อยมีฮะ
ก็เป็นลายต่อไปใช่ไหมเอาลายต่อไปเอาเอาอีกลายหนึ่งอะเอามีคนไทยไหมคนจังหวัดอะไรเป็นผู้หญิงผู้ชายอะ
คนต่อคนไทยก็ต้องรออีกสามวัน
ลายสุดท้าย ลายสุดท้าย
ฮะ
ต้องรออีกสามวัน
อ๋อจะถึงคิวคนไทยและคนต่อไปเป็นคนประเทศอะไร
เป็น อังกฤษ
อ๋ออ๋อเนี่ยงั้นดีมีคนเขาชอบเขาอยากจะรู้เหมือนกันเขาบอกว่าถ้าไม่นับเขาบอกไม่นับถือพุทธก็ไม่ต้องตกไม่ต้องมาไม่ต้องมาเจอพญายมเขาบอกงี้ตกลง
อังกฤษมาแข็งแรง
จริงไหม
ไม่จริงครับ
อ่าไอคนไอคนที่มาเป็นเป็นคนประเทศอะไรนะ
อังกฤษฮะ
เป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายฮะ
อ่าอายุเท่าไหร่ตอนที่เขาตาย
ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้าเขาเป็นอะไรตาย
โอ้
เป็นการตายแบบตามอายุขัยฮะ
อ่าเนี่ยแล้วเขาบอกชื่อได้ไหมชื่อเล่นว่าไงชื่อจริงว่าไง
เอ่อ
ปริมา
ชื่อเล่นชื่อ อะไรอะ เจ บี
ฮะ
ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรพี่
อ่าบอกชื่อบอกข้อมูลเข้ามาก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราเรา เราสัมภาษณ์เขาเดี๋ยวเราจะช่วยเขาด้วย ช่วยเติมบุญให้เขาหน่อยนึงแต่ว่าให้เขาบอกข้อมูลมา
เติมทำไมก็คงอังกฤษเนาะไม่ช่วยคนไทยอ่ะ
ไม่เป็นไร เอาเราถือว่าเขาให้ความรู้เรา
ช่วยคนอังกฤษไม่ช่วยคนไทย
ตกลงชื่อชื่อเล่นว่าไงชื่อจริงว่าไงพอรู้ไหม
ชื่อเล่นชื่อ
ภาษาอังกฤษนะพี่
เจบี ฮะ
ชื่อเล่นว่า เจ บี ชื่อจริงอ่ะ
ชื่อจริงก็ มิสเตอร์ จอห์นแกดดี้
เฮ้ย
อ๋อเนี่ย จอห์นแคดดี้เหรอ
ครับ
อายุเท่าไหร่นะ
ชื่อเล่นภาษาอังกฤษ
ห้าสิบเก้า
G
ห้าสิบเก้าเขาเป็นเขาเป็นเขาตายตามอายุขัย
J B
ครับ
แล้วเขาเป็นคนนับถือศาสนาเลย
ถือศาสนาคริสต์
คิดใช่ปะ
คิด
แล้ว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 เขาเจอพญายมอาการเขาเป็นยังไงอ่ะ
ไม่ต้องช่วยหรอกคิดอะ
ตกใจ
ฮะ
ตกใจผสมกับหวาดกลัว
หวาดกลัว
ครับ
เอาแล้วแล้วเขาเห็นเนนไหมเนี่ยตอนนี้
เห็นค่ะ
ก็บอกเขาดีว่า <laughs> ก็บอกว่าพยายมอ่ะมันมีแต่ในมันมีแต่บันทึกในศาสนาพุทธนะแต่ว่าคุณไม่เคยอ่านเองก็บอกงี้
โอ้เขาจะขอร้องให้ช่วย ผมรู้อ่ะ ผมเคยไปนรกมีแต่คนมา
ตอนนี้เขาเข้าใจยัง
ครับ
จริงๆก็คือไอ้เรื่องหลังความตายเนี่ยจริงๆมัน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 ถูกบันทึกในพุทธในพุทธเยอะที่สุดนะ
ลุงดำ ผมเคยมีประสบการณ์เลยเนาะ
โอเคจีโน่อย่าเพิ่ง
ผมไปนรก
จีโน่อย่าเพิ่งพูดเดี๋ยวถามเขาด้วย เอา
ไอจิโนมาพักก่อน
แล้ว แล้วแม่ยืนตรงนั้นแหละ อ่าแล้วแล้วเขาเห็นภาพตัวเองยังอ่ะในการทำ
เห็นครับ
ภาพตกลงภาพมันเป็นบุญหรือเป็นบาป
เป็นบาปเกือบทั้งหมดฮะ
อ่าเขาทำบาปเรื่องอะไรบ้างอ่ะ
เป็นการฆ่าสัตว์ซะส่วนใหญ่
เขาฆ่าอะไรอ่ะ
ฆ่าสัตว์ ล่าสัตว์พวกล่าสัตว์
หมู
ฮะ
กับวัวหมูฮะ
เขาเขาเขามีอาชีพฆ่าหมูหรือว่าเขาฆ่าเป็น
อ๋ออ๋อ ฆ่าไปขายใช่ไหมพี่
งานอดิเรกหรือว่าเขา
ฆ่างานอดิเรกหรือว่า
เขาเป็นอาชีพเขาอ่ะ
เป็นอาชีพฮะ
เขาตกลงอาชีพฆ่าหมูอ่ะ
ครับ
แต่ว่าฆ่าเยอะมากเนี่ย เยอะไหม
เยอะฮะ
อ่าแล้วความดีเขาเขาทำเรื่องอะไรบ้าง
ก็แค่ช่วยบริจาคเงินให้กับโครงการต่างๆฮะแล้วก็สร้างโรงพยาบาลนิดหน่อย
อ๋อ
เฮ้ย
เนี่ย แล้วพยายม
ก็มันก็ดีนะ
พยายมจะตัดสินบ้างเขาว่าไง
ต้องโดนทรมาน
อ่าเขาจะทรมานยังไง
ก็เหมือนที่เขาฆ่าสัตว์
ก็
ไม่เป็นไรอย่าไปยุ่งเราอย่าไปแทรก
อยากตอบไง
ก็จะถูกทรมานแบบ จากการโดนตัดคอ เอามีดแทงจากท้อง จากด้านหน้าทะลุ ถึงด้านหลังเลย
โอเคก็น่ากลัวไหม นี่นี่เขาพูดมันเขาตัดสินมานี่เขาเห็นภาพเลยไหม
เห็น
ฮะ
เห็นครับ
เขาเห็นภาพตัวเองเลยเหรอ
เห็นครับ
ฮะ
เห็นครับ
แล้วเขาต้องรับกรรมนานไหม
ก็ นานมากเลยฮะ
หืม
ต้อง นานมากครับ
เนี่ย โอเคเราคงไม่ต้องไปดูเขาทรมานแล้วนะ เน้นเน้น เน้นเอาบุญให้เขาหน่อยแล้วกันเดี๋ยวว่าถ้า ถ้าบุญแล้วบุญที่เราให้เขาครั้งหนึ่งเหมือนที่เรา ที่เราให้เขาเพราะเราถือว่าเขาให้ความรู้เราอะ แล้วถ้าบุญมันพอพอให้เขาพ้นกรรมก็ก็โอเคแต่ถ้าเกิดบุญมันไม่ไม่พอก็ก็ให้เขาลดโทษลงนะ เนนถามพญายมที่ว่าเนนขอบุญจากพระเจ้าให้เขาได้ไหม ถามพญายม คือถ้าเป็นลูกหลานถ้าเป็นลูกหลานเขาอ่ะ มันสามารถขอพระเจ้าแบบว่า คือให้หลายๆครั้งได้ไงจน จนแบบเขาไปดีเลยแต่ถ้าเกิดไม่ใช่ลูกหลานเขาเราก็น่าจะช่วยได้แค่ครั้งเดียวอ่ะก็คืออยู่ที่พระพุทธเจ้าจะให้เท่าไหร่มากกว่า ใช่ปะเนน เนนขอเพราะว่าเนนก็กะว่าว่าเขาเขาก็เป็นเคสข้อมูลให้เราเอาบุญให้เขา พระเจ้าให้ไหม
ให้ครับ
แล้วพญายมอนุญาตไหม
อนุญาตครับ
แล้วแล้วพอบุญไปถึงเขาเป็นไงบ้าง
ตอนนี้ก็ ร่างกายรู้สึกว่าสภาพจะเปลี่ยนไป
เปลี่ยนเป็นยังไงอ่ะ
สวมชุดสีขาว
อ้าวเนี่ยเป็นชุดสีขาวเลย
ครับ
ตะกี้ตอนแรกเราเห็นนี่มันเป็นเขาใส่ชุดสีอะไรตอนแรก
เปลือยเปล่า
อ๋อแก้ผ้าเลยเหรอ
ครับ
อ๋อเนี่ยเขาพามาแก้ผ้าเลยอะแล้วพอแล้วก็ร่างกายเศร้าหมองใช่ไหม
ครับ
แล้วตอนนี้เป็นไง
ผ่องใสขึ้นฮะสว่างขึ้น
อ้าวเนี่ยแล้วตกลงถามพยายมนี่ตกลงเขาต้องไปถูกทรมานไหมหรือ
ไม่ต้องเลย
ตกลงพ้นเลยเหรอ
พ้นเลย
คือบุญบุญจากการเห็นพระพุทธเจ้าใหญ่กว่าโลกเนี่ยมันไม่ไม่อยากจะพูดนะ ถามพยายมดีว่าบุญจากการที่เรานั่งสมาธิจนเห็นพระเจ้าใหญ่กว่าโลกเนี่ย ถือว่าสุดยอดเลยไหม ถ้าเทียบกับบุญอย่างอื่นสร้างพระสร้างอะไรเงี้ย
สุดยอด
หรือ ฮะ
สุดยอด
ลุงไม่อยากพูดจะถามว่าตอนนี้มันมันถือว่าเป็นบุญที่เยอะที่สุดในในยุคนี้เลยไหม หรือว่ามีบุญใหญ่มีบุญอะไรใหญ่กว่านี้อีกไหม
มีใหญ่กว่านี้ฮะ
ใหญ่กว่านี้คือบุญอะไร
การถวายทานกับพระพุทธพระพุทธเจ้า
ผู้เจ้าการถวายทานกับผู้เจ้า
ครับ
ถวาย ใช่บูชาข้าวพระป่ะเนี่ย หรือว่าบุญจากอะไรวะ
เป็นการทำบุญที่ทำในช่วงที่พระพุทธพระพุทธเจ้าท่านยังมี
อ๋อ
ชีวิตอยู่
ชีวิตอยู่ โอเค แต่ลุงว่านะขอโทษทีนี่คือใครพูดพยายมเหรอแต่ลุงว่า
ครับ
บุญจากการเห็นผู้เจ้าใหญ่กว่าโลกนี่เยอะสุดแล้วในยุคเยอะกว่าการถวายทานจากผู้เจ้าอีกอันนี้ความคิดของลุงนะ ลุงก็ชอบเถียงกับคนนั้นคนนี้ขอโทษทีนะที่ไม่ใช่เรียกว่าเถียงเราเรียกว่าเป็นการแลกความเห็นกันนะ เพราะว่าลุงมองว่าการการที่คนเราจะหลับตามาเห็นผู้เจ้าเนี่ย ใหญ่กว่าโลกเนี่ยมันถือว่าเป็น มันมีความเพียรมากกว่า ส่วนการที่การถวายจากผู้เจ้าเนี่ยก็ถือว่าโชคดีในยุคนั้นแต่มันก็ถือว่าเป็นอะไรที่ง่ายกว่า
เพราะว่ามันจะเจอยาก จะเจอได้ยาก
ก็จะเจอได้ยากแต่ว่ายุคของผู้เจ้าก็เจอเจอผู้เจ้าเป็นล้านคนเหมือนกัน โอเคนะพยายมไม่ว่าอะไรใช่ปะมันเป็นความความเห็นทางธรรมนะแต่ว่าถือว่าบุญเยอะใช่ไหมแล้วตอนนี้ไอ้ฝรั่งไอ้ฝรั่งไปไหนแล้ว
ไม่ว่า ไปชั้นหนึ่งครับไปชั้นหนึ่ง
อ๋อเนี่ย เน้นพูดผิดนะเพราะว่าจริงๆคือแค่ช่วยพ้นนรกก็พอแล้ว ลุงลุงเสียดายบุญถ้าเกิดจะช่วยไปไกลขนาดนั้นน่ะ
ใช่ ใช่
ลุงจะไม่ให้ช่วยขนาดนั้นนะ
ผมเอาบุญคืนเลยอ่ะผมใช้ลูกแก้ววิเศษ
เข้าใจไหม โอเคแต่เขาไปดีแล้วใช่ปะเอาตอนนี้
ครับ
มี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 คนมีคนพาเนนดูไหมอาเนนเนนลองลองให้เจ้าหน้าที่พาไปดูดิอาขุมฆ่าสัตว์นะไปดูหน่อยขุมฆ่าสัตว์เขาถูกทรมานยังไงบรรยายมาเร็วๆเลย เพราะศีลไอ้นรกนี่แบ่งตามตามตามศีลเลยใช่ปะ
ครับ
ถูกไหม ขุมหนึ่งคือฆ่าสัตว์ใช่ปะ
ไม่ใช่ฮะ ต้องไปตามกรรมเลยฮะ
เป็นไปตามกรรมใช่ปะแต่ว่า โอเคไม่เป็นไรหรอกแต่มีขุมฆ่าสัตว์อยู่ใช่ปะ
ใครก่อกรรมไว้
มีครับ
เห็นไหม
เห็น
ถูกทรมานยังไง
ถูกทรมานเหมือนกับที่ฆ่าสัตว์เอาไว้ฮะ
โอเคฆ่ายัง
บางคนถูกตัดหัวบางคนถูก ผ่าท้องแล้วลากไส้ออกมา
โอเคเห็นชัดเลยไหม
ชัดมาก
โอเคแล้วไปกลุ่มสองล่ะกลุ่มกลุ่มลักขโมย ไอ้กลุ่มนี้มันมันรวมฉ้อโกงด้วยป่ะ
มีครับ
มาดูดิมีพวกนักการเมืองไหม นักการเมืองที่ว่า
มีฮะ
อะไรนะได้งบมาร้อยหนึ่งแล้วก็กินไปห้าสิบบาทเหลือทำแค่ห้าสิบบาทแบบทำแบบห่วยๆอ่ะ มีไหม
มี
กลุ่มอยู่กลุ่มนี้ไหม
อยู่ฮะ
อ่ะบรรยายมาดิพวกนี้เป็นยังไงนักการเมือง
ถูกทันทรมานก็คือถูกตัดแขนตัดขาออกฮะ
เนี่ย
แล้วเอาไปเสียบบนเหล็กแหลมร้อนๆฮะแล้วค่อย ถูกหอกแทง
ไม่ไม่แล้วตอนที่เขาก็ถูกตัดแขนตัดขานี่เขาตายไหมหรือว่าเขายังไม่ตาย
ยังไม่ตายฮะ
ก็ทรมานอ่ะ
ครับ
ตัดแขนตัดขาเลยเหรอ
ครับ
ไม่มีวันตายหรอก
นี่แล้วถามดิพวกนี้ใช่นักการเมืองไหมที่เราดูนี่ใช่พวกนักการเมืองไหม
ใช่ฮะ
เนี่ย เนี่ย สุดยอดไม่อยากจะพูดว่า พอรู้เนนพอรู้จักชื่อไหมเนนแต่เนนไม่ต้องบอกชื่อนะมีนักการเมืองที่เนนรู้จักไหม
ไม่มีเลยครับ
โอเค อาจจะเป็นนักการเมืองโบราณหรือนักการเมืองต่างประเทศ เป็นคนไทยหรือคนต่างประเทศ
ก็ ต่างประเทศครับ
อ๋อเนี่ยแล้วพวกคนไทยมีไหมลองขอ
มีเหมือนกันฮะ
นักการเมืองไทยเหรอ เพราะเดี๋ยวนี้มันโกงทุกระดับไงอบตอบจ <laughs> ผู้ใหญ่บ้านโกงกันหมดแล้วก็สสอะไรเงี้ยรัฐมนตรีแย่งกันตำแหน่งแล้วก็ซื้อตัวกัน หลวงพูดถูกไหม ก็เอาเงินโกงเนี่ยแหละมาซื้อตัวกันซื้อสสกัน หลวงพูดถูกไหม เออแล้วเป็นไงพวกนี้รับกรรมยังไง เจอไหมเจอนักการเมืองไทยยัง
ก็ ไม่เจอ
โอเค ใช่ปะเยอะจัดใช่ปะโอเคไม่เป็นไร เห็นอยู่ทรมานแล้วใช่ปะแล้วข้อสามอ่ะ ข้อสามนี่ตกลงมันเป็น มันใช่ต้นผิดศีลนี่มันตกลงมันมัน มันมีแบบต้นงิ้วหรือไม่มีต้นงิ้ว
มีครับ
อ่าบรรยายไปดิข้อสามคือเห็นยังไง
ข้อสามก็ ถ้าไม่ปีนต้นงิ้วก็จะถูกสุนัขที่มีฟันแหลมมากๆฮะ ค่อยๆกัดตามตัวจนหนังผิวหนังหรือเนื้อหลุด
สุนัขตัวใหญ่ดีไหม
ใหญ่มากฮะ
ตัวตัวเท่าไหนอะบรรยายไปดิ
พอ
ถ้าถ้าคนนี่ตัวเท่าเราใช่ไหมแล้วสุนัขมันตัวเท่าไหร่
ตัวพอๆกับ รถสามคันเลยฮะ
โห
นะเอ้าใหญ่กว่าม้าอีกเหรอ
ครับ
ใหญ่กว่าช้างอีกเหรอฮะ
ใหญ่กว่า
อย่างว่ารถบรรทุกอะพี่
ใหญ่กว่าแล้วมันจับไอหมามันจะทำอะไรกับคนอ่ะมันไล่คนหรือมันมันแค่ไล่หรือมันเข้ามาทำ
ไล่คนกัดเนื้อไล่คนกัดเนื้อแล้วฉีกออกกิน
ฉีกกิน
มันฉีกจริงนะมัน
ครับ
เอาพอฉีกกินแล้วเป็นไงไม่แล้วฉีกกินแล้วสัตว์นรกหายไปเลยไหมหรือว่าสัตว์นรกไอ้กลับมาเกิดใหม่
ตัวใหญ่ขนาดนั้นมันกัดเข้าไปทั้งตัวเลย
กลับมาเกิดใหม่อีกฮะ
อ๋อเนี่ยฉีกจนตายแล้วก็กลับมาเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหรอ
ครับ ครับ
สัตว์นรกกลัวหมานี้ไหม
กลัวฮะ
ฮะ น่ากลัวหมามันตัวสีอะไร
กลัว ตัวสีดำฮะ
หมาดำเลยเหรอ
ครับ
โอเคแล้วแล้วแล้วมีอะไรต่อเนี่ยกลุ่มนี้
ก็ถ้าปีนต้นงิ้วก็จะถูกหนามของต้นงิ้วแทง
อืม
หรือแต่ถ้าไม่โดนแทงก็จะถูกอีกาปากเหล็ก เอาเท้าจับแล้วก็เอาไปเหวี่ยงใส่น้ำจิกกิน
จิกินกาอีกาก็ตัวใหญ่อะ
ใหญ่ฮะ
เห็นชัดไหมเนี่ย
ชัดครับ
เออเห็นเห็นลุงเคยลุงเคยให้ลง ให้มีคนลงไปเขาบอกว่ามีนางฟ้ามาเชียร์ด้วยเหรอ
มีฮะ
ดูดิ มีไหมนางฟ้ามาเชียร์คล้ายๆผัวปีนต้นงิ้วแล้วมันนางฟ้ามาเชียร์เนี่ยมีไหม
มีครับ มีครับ
เนี่ย เนี่ยมันมันเคสอะไรรู้ไหมเคสว่าผัวเจ้าชู้แต่เมียเข้าวัดทำบุญ ลุงพูดถูกไหม
ครับ
ฮะ คล้ายๆว่ามีสามีเจ้าชู้อะไรเงี้ยไปปาร์ตี้บ่อยอะไรเงี้ยส่วนเมียเนี่ยทำใจพยายามทำใจแล้วก็เมียเข้าวัดทำบุญนี่ลุงพูดถูกไหม
ถูกครับ
ฮะ
ถูกครับ
อ่าแล้วแล้วมีไหมไอ้นางฟ้านางฟ้านี่คนคนนี้ใช่คนไทยไหม
ไม่ใช่ฮะ
มันคนประเทศอะไรวะ
เขาบอกว่าเป็น คนฟิลิปปินส์
เอาเนี่ย ฟิลิปปินส์แสดงว่านางฟ้าเข้าโบสถ์เหรอ
ครับ
ฮะ
ครับ
เฮ้ยพูดถูกไหม อ๋อเนี่ยแล้วมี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 เคสคนไทยไหมที่ว่าเมียเข้าวัดแล้วก็ ผัวไปปีนต้นงิ้ว
มีฮะ
อ่าไปดูก่อนเผื่อเราจะ ไปคุยกับนางฟ้าเขาหน่อยเจอยังอ่ะ
เจอแล้วครับ
เขาเป็นคนจังหวัดอะไร
เป็นคนศรีสะเกษ
ศรีสะเกษนี่เมียเขาเหรอใช่ปะแต่ก็ผัวด้วยใช่ไหม
ครับ ครับ
ใช่ปะ
ครับ
อ๋อเนี่ย แล้วผัวเขา เขา เขาตายกันนานยังเนี่ยเขาเป็นคนยุคนี้หรือว่าเขาเป็นคนยุคโบราณ
ยุคโบราณ
เนี่ย ยุคไหนอะสมัยถ้าเกิด ถ้าเกิดสมัยอะไรอะ สมัย
เขาบอกว่าตายเมื่อสี่ร้อยปีที่แล้ว
สี่ร้อยปีที่แล้ว
ครับ
อยุธยาเหรอ
น่าจะใช่
ใช่คนอยุธยาไหม
ใช่ครับใช่
ฮะ
สีเกต
ใช่ครับ
ตะกี้บอกว่าคนศรีสะเกษ
ครับแต่อยู่ตรงศรีสะเกษฮะ
เขาอยู่แถวอีสานแถวลาวใช่ปะ
ครับ
ใช่ปะคล้ายๆยุคนั้นก็เป็นคนลาวใช่ปะ
ครับ ครับ
ถูกไหมเป็นคนลาวแต่ว่ามันตรงกับยุคอยุธยาเหรอ
ครับ ครับผม
อ่าเมียไอ้นางฟ้าชื่ออะไร
แก้วอะไรสักอย่างแก้วอะไรอ่ะ
โอเคแต่เมียเขาวัดทำบุญเหรอ
ครับ
แล้วผัวเป็นไงผัวทำอะไรอยู่ปกติมี
ก็ชอบไปเที่ยวผู้หญิงฮะ
เนี่ยยุคนั้นมีผู้หญิงมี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  มีมีพวกโสซ่องโสเภณีด้วยเหรอ
มีครับแต่ว่าจะหาไม่ได้ง่าย
อ๋อโอเค แล้วเมียเขามาทำอะไรกับเขาอะมาเชียร์ผัวทำไมอะเขาคิดถึงผัวเขาเหรอ
ป่าเขามาเชียร์ที่ปีนต้นงิ้ว
เชียร์เขาสะใจหรือว่าเขาสงสารผัวเขา
สะใจ
ฮะ
สะใจ
เฮ้ยแปลก
ก็มันมีชู้มันก็
ไอ้ลุงก็เข้าใจว่าเมียไอ้แฟนไอ้นางฟ้ามาสงสารผัวเลยมาร้องหงร้องไห้อยู่ใต้ต้นงิ้วอะตกลงไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
มาสะใจ
ครับ
เขาพูดเขาอยากจะฝากบอกผัวเขายังไงหรือเขาเขาพูดอะไรกับผัวเขา
เขาบอกว่า
ผู้หญิงยุคนี้ก็แค้นกันเยอะนะก็แปลกดีนะ
เขาบอกว่าโดนได้ก็ดี
ฮะ
เขาบอกว่าโดนได้ก็ดี
อ๋อเนี่ยตอนเป็นคนตอนเป็นคนห้ามแล้วไม่ฟังนะ ใช่ปะ
ครับ
งั้นก็แสดงว่าเขาไม่ได้อยากให้เราช่วยเขาเดี๋ยว
ไม่เลยครับ
ฮะ
ไม่เลยครับ
เนี่ยจริงๆเนนก็ช่วยเขาได้นะแต่ว่าก็ไม่ต้องหรอกโอเคแต่ว่าเอาบุญให้เขาหน่อยนึงก็แล้วกันถือว่าเรามาศึกษาเคสเขาเขาเขาปีนต้นงิ้วมาเป็นร้อยปีหรือยังอ่ะ
ครับ หลายร้อยปีนานแล้วครับ
นานแล้วใช่ปะ ทรมานไหม
ครับ
อาบุญให้เขาหน่อยแล้วกัน อ่าเดี๋ยวไป ไปขุมสี่แล้วกันขุมสี่พูดคำหยาบพูดโกหก เจอทรมานยังไง